ผมจะใช้แผนนี้ บาร์ริออส แชมป์โลก WBC สุดมั่นจัดการ ปาเกียว อยู่หมัดแน่นอน ทั่วโลกกำลังจับตามองไฟต์การคืนสังเวียนของแมนนี่ปาเกียวตำนานกำปั้นชาวฟิลิปปินส์อดีตแชมป์โลก แปด รุ่นที่จะหวนกลับมาชกอาชีพอีกครั้งในวัย สี่สิบหก ปี โดย เดอะแพ็กแมน จะพบกับมาริโอ บาร์ริออสกำปั้นรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง สิบหก ปีในการชิงแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเวลเตอร์เวทที่สังเวียน เอ็ม จี เอ็ม Grand Arena สหรัฐอเมริกา ล่าสุดมาริโอ บาร์ริออสเจ้าของเข็มขัดแชมป์สภามวยโลกได้ออกมาเปิดใจถึงแผนที่จะใช้ในการสู้กับตำนานกำปั้นโลกชาวฟิลิปปินส์ว่า จังหวะเวลาเป็นเรื่องสำคัญกว่าความเร็วเสมอ ผมมีจังหวะที่ยอดเยี่ยมผมมีการออกหมัดและสเต็ปเท้าที่รวดเร็วผมแค่เลือกว่าจะใช้มันตอนไหน ผมเชื่อมั่นในทุกสิ่งที่ฝึกซ้อมมา สิ่งสำคัญคืออย่าให้ความเคารพเขามากเกินไป ผมไม่อยากให้เขาใช้จังหวะของตัวเอง ดังนั้นผมจะวางแผนการชกตั้งแต่ยกแรก พร้อมกันนี้กำปั้นหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปียังชี้ว่ายาเดส อูกาสกำปั้นชาวคิวบาที่เคยเอาชนะคะแนนแมนนี่ปาเกียวมาได้คือต้นแบบแนวทางที่เขาจะนำมาใช้ในไฟต์นี้ อูกาสทำให้ผมเห็นแนวทางที่ดีในการสร้างปัญหาให้กับปาเกียวมากๆ ดังนั้นการชกของผมจะคล้ายกับที่เขาเคยทำ แต่ผมจะดึงเอาสิ่งที่พิเศษกว่าออกมาใช้และผมรู้ว่าผมจะเดินออกจากสังเวียนพร้อมกับตำแหน่งแชมป์โลก เจ้าตัวกล่าวกับเดอะริง สื่อดังวงการกำปั้น สำหรับแมนนี่ปาเกียวกลับมาไฟต์แรกก็จะได้สิทธิ์ชิงแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเวลเตอร์เวทกับมาริโอ บาร์ริออสกำปั้นเจ้าของเข็มขัดชาวสหรัฐในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้